เดี๋ยวให้เฮียเดี๋ยวรอพวกมาก่อน ขอโทษครับพี่ชายเป็นอะไรไหมครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับ พี่ชายเป็นอะไรไหมพี่ อะไรนะครับ
อันนี้ ตั้งใจแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เออผมตั้งใจแหละครับผมขอโทษจริงๆขอขอโทษนะครับ
ครับไปไหนก็ไปครับ
ครับ ครับเอเว่น ทำไมพี่ต้องไล่ผมด้วยครับผมเสียใจนะผมเสียใจมากเลยนะครับพี่รู้หรือเปล่าอันนี้พี่ชื่อมันม่วงใช่ไหมครับเห็นผมสีม่วงทำแอคไอสัตว์ไม่ได้หล่อหรอกพี่ชายครับสวัสดีครับพี่ชาย
ครับ
พี่ชายมีเงินให้ยืมไหมครับ
ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
แล้วอยากออกยังไง
อะไรนะครับ
อยากอยากออกยังครับ
ออกไปไหน
ออกเกมไอสัตว์ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องสาวชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ขอจีบได้ไหมครับขอจีบได้ไหม
ชื่อพี่ครับเฮ้ย ได้
มามาขึ้นรถมาครับขึ้นรถมา มามามา
ไม่ว่าครับไม่ว่า
ขึ้นรถมาครับขึ้นรถมา ขึ้นรถมาครับ แม่งเล่นตัวจัดเลยวะเฮียกูไม่ชอบพวกเล่นตัวเลย ไม่รู้จะเล่นตัวทำไมนักหนาไปไปไป ฮะ
เสียงมึงใช่ไหม
อ้าวไอ้เชี่ยนี่กูไล่
มึงนี่หว่าโลกกลมชิบหาย นั่นไง
เอ้ยแป๊บนึงไอ้เชี่ยนั่นมันชนมึงกูจัดการฮะ สัตว์ชนพวกกูเหรอ ไอ้ไงไอ้สัตว์กูล้างแค้นแบบไวไงกูล้างแค้นแบบไวไง กูล้างแค้นแบบไวไง เฮ้ยเจ๋งกูล้างแค้นนั่นละ แม่งกระเด็นเลยเว้ย
เคเพื่อ
ขึ้นมากูไปมึงขึ้นมากูไหมเจ๋ง
ชื่ออะไรวะ
อ้าวขึ้นมา ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง กูชื่อจอร์ดเว้ย
มึงชื่อจอร์ดเหรอกูชื่อเจ๋งเว้ยเพื่อน
เออ รับคนเข้าแก๊งไหมครับ
รถเต็มเลยครับพี่ชาย
แต่มึงเต็มไหมไอสัตว์
ไอ้
อะ
ต้องงั้น
เชี่ยกูแม่ง
มึงเอาสุดไปไอ้จอร์ด
อ้วกกูสุดเกินไปว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้จอร์ดเพื่อนไม่เอาเพื่อนมันเกินไป
ว่าไงวะไอ้เชี่ยกูแม่งเดทแล้วเดเจ๋ง
เพื่อนอย่าเลย
ไม่ไหวแล้วเจ๋งกูเล่นไหนหมายเลขหนึ่งแม่งโมโหแล้วไอ้เชี่ย
เออโชว์เข้าไป
กลับไปใส่แม่งอีกสักรอบอะไรเจ๋ง
ไอ้มึงจะโดนเช็คเนี่ยเพื่อนเอา
ไอ้เจ๋งไม่ต้องกลัว
โอเคเพื่อน
เหี้ยเจ๋ง
จอร์ด จอร์ดนายไปว่าเขาเลยนะเพื่อน
ไอ้เจ๋งทำไงดีวะไอ้เจ๋ง
จอร์ด
ไม่ต้องกลัวเจ๋ง
นิ่งไว้
อยู่กับจอร์ดอะเร้าใจสุดแล้ว
นิ่งไว้ นั่นน่ะนะ
มีอะไรครับพี่ชาย
จะมีนะ เฮ้ย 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 เฮ้ยพี่ชายครับผิดผิดคันหรือเปล่าครับอุ้ย
พี่ชายครับหน้าหน้าได้ผิดกันนะ
ผิดคันหรือเปล่าครับพี่ชาย
ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยมีใครเล่นนะ อารมณ์แบบว่า มันไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยไอ้เจ๋งมันเตรียมติดเลย
แปลกๆนะเพื่อนอะไรนี่
ไอ้เจ๋งติด
เฮ้ย เพื่อนมึงยอมเขาเถอะ
มึงไม่รู้จักเหรอวะว่า JodzT
อืม อืมนี่ไงจอร์ดไหมล่ะเพื่อน จอร์ดรถเถอะนั่นแหละจอร์ดเถอะ จอร์ดมึงพากูไปทำอะไรเนี่ยจอร์ด
ปากดีอ่ะ
จอร์ดมึงพากูมาทำอะไรเนี่ย
ไอ้เป้
เฮีย โอ้ โอ้ สัตว์อะไรนะ หมออยู่ไหนวะเรียกหมอก่อน เชียแม่งเชียแม่งรถมาโคตรแรงเลยวะ เฮ้ย ไอ้เฮียเจ๋งไอ้สัตว์ เฮ้ยเอ็งดูไอ้เฮียเจ๋งดิเจ๋งมาตัวรอดเว้ย
ไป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 ไอ้เหี้ยนี่มันยาวอ่อนไปเถอะไร้สาระไอ้เหี้ยขยะ เด็กเดนเหี้ย จอกควาย
ไอ้เฮียแม่งแม่งแม่งบัฟกูเหมือนแม่งบัฟน้องกูเมื่อวานเดะอะไรไอ้เฮียน้องกูที่ที่น้องกูโดนอ่ะ เอาไอ้เจ๋งไอ้สัตว์พองตายไอ้เฮียหนีกูเฉย เอาไอ้เฮียมันเป็นพวกกันเหรอฮะเป็นเพื่อนกันเหรอเอ้าทำไมมันชุบกูอ่ะ
ไอ้จอร์ดมึงทำอะไรนี่เพื่อน
ไอ้เจ๋งมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้เพื่อนกูเดินไปกูกูยืนเอ๋อแดกอยู่ตรงนู้น
เอ้าทำไมน้องเขามาชุบเราอ่ะ
อ๋อมึงก็ไปซะ
ไปเฮียไปไม่ได้คุณหมอครับคุณหมอฉีดยาหน่อยได้ไหมครับ เอ้า
เคสใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับเมื่อกี้อยู่ดีแก๊งแก๊งครอบครัวข่าวก็มาชุบผมเจอเลยครับทั้งนั้นที่ผมตาย
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่บิลนะครับ
นะครับเดี๋ยวแบ็คลิสเดี๋ยวแบ็คลิสแก๊งเลยนะครับโอเค จู่ๆมาแย่งเคสหมอนี่ไงแบ็คลิสเลยครับ
ไม่เป็นไรครับเรียบร้อยครับ
ของครับ
ครับ
<coughs> คุณหมอครับคุณหมอฮิวให้หน่อยได้ไหมครับ เอ้าผมนึกว่าคุณหมอฮิวให้ คุณหมอฮิวให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่าฉีดยานะครับได้ครับ
เอาเมื่อกี้เสียตังค์สองเสียตังค์สองต่อเลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ อ๋อเมื่อกี้ค่าชุบครับ
อ๋อผมไม่ได้เรียกครับเป็นมันเป็นอีกคนนึงเรียกครับ
เอาเหรอครับ
ใช่ครับแต่ผมให้ฉีดยาเฉยครับ
อ๋อขอโทษครับ
ขอเงินคืนได้ไหมครับ มันมีคนนึงเรียกครับแต่มันชุบไปแล้วครับใช่ครับ
อ๋อแป๊บนึงครับ
ครับ เกียเจ๋งแม่งไม่เอาทรงกูเลยอะ ขอบคุณครับคุณหมอ
อ่า
เป็นไง เป็นไง กูแม่งไม่เคยเสียเปรียบผู้ใด พี่ชายครับพาไปส่งพาวหน่อยได้ไหมครับ พี่ชาย พาไปส่งพาไปส่งที่เบิกรถหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับได้ได้เอ้ยแป๊บนึงนะพี่
ได้ครับ <coughs> พี่ชายครับมีใครให้มีใครมีรถให้ยืมไหมครับ มีใครมีรถให้ยืมไหมครับพี่ชาย
ไม่มีเลยครับ
ผมอยากเอาไปจบปูนนะผมไม่มีเงินพี่
ไหนยืมยืมสาวคนสวยคนนั้น
นั่นน่ะรถใครไม่รู้นะ
พี่สาวยืมรถหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ได้ครับ
เอาคันนั้นไปเลย
ไม่มีรถให้กูใช่ไหม แต่กูมีล้อให้มึง กูมีล้อรถให้มึง อุ้ยขอโทษครับ เผลอชนพี่ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ชายขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แฮ่สัตว์แม่งมีบังเกอร์แม่งมีบังเกอร์ถ้าไม่มีบังเกอร์นะกูบอกให้ error ไปหมดแล้วเมื่อกี้ ขอให้แท็กคันนี้แม่งขึ้นได้เหอะ กูอยากลอง กูต้องปลดรถละ สวยไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยแม่งวอหาพวก <laughs> แม่งวอว่าว่ารถแม่งโดนขโมยโทษทีกลัวรถมึงไปทำคดีแล้วหน่อย อ้าวซิ่งกันหน่อยซาซิ่งกันหน่อย ซิ่งกันหน่อยเว้ยเชี่ย อุ้ยขอโทษครับเป็นไรไหมครับ ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไร
ขอโทษนะครับ เอายาไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับโอเคครับ มึงโอ้โหเหรอ โอ้โหเฮียอะไรโอ้โหเฮียอะไร มีน้ำหัวเอาแตกสอง ให้ผมไปส่งไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะขึ้นมาครับขึ้นมาเอ้า โทษครับ ขึ้นมาครับพี่ขึ้นมาครับ
ผมว่าไม่ใช่ละ
ขึ้นมาเลยครับเอ้า พี่ไม่ขึ้นมา
ตึกแดงตึกแดงตึกแดงมีคนกวนส้นตีนกูนะ
ตึกแดงตึกแดงตึกแดง มีคนตายหนึ่งคน พี่ชายรับคนเข้าแก๊งไหมครับ
ใครครับเนี่ย
รับคนเข้าแก๊งไหมครับ
ใครอ่ะ นะนะนะรู้จักไหมนะ
ฮะ
รู้จักหรือเปล่านะอันนี้ออน พี่ชายชื่ออะไรครับพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อเปียกปูนนะครับ
<laughs> เพิ่งเปลี่ยนชื่อนะครับพี่ชายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเปียกปูนครับ
พี่ชายอยู่แก๊งแก๊งอะไรครับ
แก๊งสเวดอฟครับแก๊งสเวดอฟเพิ่งออกจากสเวดอฟครับ
พี่ชายอยู่แก๊งอะไรอ่ะ โอ้โห เออเหรอ
ใช่ครับรับคนเข้าแก๊งไหมครับพี่ชาย
ไม่น่าใช่นะ
หมายถึงว่ารับคนเข้าแก๊งไหมครับ
แต่มีแก๊งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจะมี
มึงถามยากจังวะกูถามมึงรับคนเข้าแก๊งไหมแค่นั้นแหละมึงจะรับก็รับไม่รับก็ไม่ต้องรับไม่รับก็ไปที่อื่นซะถ้ารับก็บอกแหมรับหน่อยได้ไหมแก๊งอ่ะฮะแก๊งอ่ะรับหน่อยได้ไหมรับยากรับเย็นนะมึงอ่ะ สวัสดีครับพี่ชายรับรับคนเข้าแก๊งไหมครับ
อะไรพี่
รับคนเข้าแก๊งไหมครับ
อะไรครับ
รับคนเข้าแก๊งไหมครับ
รับคนเข้าไหมเหรอตอนนี้มันเต็มตอนนี้มันเป็นเต็มสิบสำหรับ
ใช่ครับ เต็มสิบสล็อตเหรอครับ เคลียร์สล็อตให้ผมหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย
อะไรนะครับอะไรนะ
เคลียร์สล็อตให้ผมหน่อยได้ไหมสักสล็อตหนึ่งได้ไหม
โอ้โห ตอนมันบางคนยังครบอยู่เลย
เคลียร์ให้หน่อยได้ไหมพี่ชาย บอกว่าเคลียร์หน่อยได้ไหมอะฮะแค่เคลียร์
ไอจอนไอจอนไอจอนมาไอจอนมา
อ่า จอร์ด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 ที่อะไรบ้าเปล่ากูจอร์ด
บอกเลยว่าไอจอนมากูบอกแล้ว
สวัสดีเว้ยสวัสดีเว้ยสวัสดีเว้ย